ตัว Burmester เนี่ยถ้าเราไปอัพจากศูนย์นะครับ ฟังก์ชันแบบเนี้ยต้องมีประมาณ สามแสน ถ้าถ้าเรามาติดเป็นตัว Ground Zero นะครับเริ่มต้นเพียงทั้งเซ็ตเนี่ย หกหมื่นห้าพัน บาท
แม้รู้ตัวว่ามัน
และนี่ก็เป็นตัวอย่างเปิดเพลงผ่าน จอ Android นะครับนี่ขนาดว่าเปิดเพลงผ่านจอ Android นะผ่าน YouTube ของโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับพลังเสียง แล้วก็เสียงเบสเนี่ย ก็ยังให้มาที่แบบคมชัดและหนักแน่นมาก
แต่คราวนี้ฉันยอมทำอย่างนั้น
นะครับมันผิดจากเครื่องเสียง เอส พี แอล นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเสียงแบบ Sound Quality นะครับคือของเดิมเนี่ยตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับอ่าก็จะมีตัวที่ไม่ใช่เป็นตัว Burmester นะครับ Burmester เนี่ยก็จะเป็นตัวตะแกรงที่เป็นอย่างเงี้ยตะแกรงเงินนะครับแต่รุ่นเนี้ยมันเป็นตะแกรงดำก็คือเป็นตัวเครื่องเสียงธรรมดาเลยนะครับก็จะเป็นอ่าถ้าจะเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี ก็จะเป็นเครื่องเสียง Burmester มานะครับแต่คันนี้เนี่ยได้อัพ ให้อ่ายกระดับขึ้นไปมากกว่าเครื่องเสียง Burmester นะครับ
จะไม่ยอมให้เธอจาก จะเหนี่ยวรั้ง กับเธอไว้ จะไม่ยอมสูญเสียเธอไป แม้ว่าเธอไม่ยอมรับ
เครื่องเสียงชุดนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังกันเสียงแบบเบสหนักๆตึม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 คือมาจากด้านหลังนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยตัวลูกเบสเองเนี่ยมันมาอยู่ตรงด้านด้านหน้าเราตรงด้านเท้าตรงข้างข้างเท้าตรงข้างล่างเนี่ยนะครับก็เป็นตำแหน่งเดิมของที่ Burmester มาแต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องเสียงที่ยกระดับ จาก Burmester นะครับเป็นตัว Ground Zero ทั้งเซต นะฮะจากเมื่อสักครู่เนี่ยจะสังเกตว่ามันเหมือนมีเวทีเสียงนะครับอยู่ด้านหน้าตรงช่วงนี้นะครับเหมือนนักร้องอยู่ตรงนี้เหมือนคนเล่นดนตรีอยู่ตรงนี้นะครับเสียงเบสมาหนักๆแน่นๆและที่สำคัญตัวเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ย ถ้าบอกว่าในเรื่องของอ่าคุณภาพเนี่ยมันอ่าคุณภาพของลำโพงมันดีกว่าอ่าตัว Burmester นะครับซึ่งตัวเนี้ยเสียงคมชัดมากและเบสมาหนักมากนะฮะแล้วก็จะมี power อ่า power power amp ตัวของ Ground Zero มาเช่นเดียวกันสำหรับรถคันที่ไม่มีมานะสามารถมายกระดับเสียงได้แล้วทุกอย่างใส่เข้าไปในช่องเดิมโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเองเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดฟังก์ชันตัวอ่าตัวที่เป็นตัวปรับนะครับ Equalizer เนี่ยเป็นตัวของ Burmester ขึ้นมาสวยๆได้ด้วย นะฮะอ่ะโอเคถ้ามาพูดถึงในเรื่องของมิติราคานะครับถ้าตัว Burmester เนี่ยถ้าเราไปอัพจากศูนย์นะครับ ฟังก์ชันแบบเนี้ยต้องมีประมาณ สามแสน นะฮะแต่ว่าถ้าเรามาติดเป็นตัว Ground Zero นะครับเริ่มต้นเพียงทั้งเซ็ตเนี่ย หกหมื่นห้าพัน บาท นะครับแต่ถ้ารถท่านใดที่ยังไม่มีแบบเป็นตัวอ่า power power amp มาของ Burmester เนี่ยสามารถมาอัพเป็นแบบคันนี้ได้เนี่ยอยู่เซตหนึ่งอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับได้พลังเสียงแบบนี้และที่สำคัญสามารถใช้มือโทรศัพท์มือถือเนี่ยปรับจูนเสียงเองได้ เดี๋ยววันไหนผมมารีวิวให้ชมกันนะครับว่าปรับจูนเสียงเองยังไงนะครับ
หากเธอคิดว่ามันไม่ถูก อันนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ หากเธอคิดว่าต้องเข้าใจ เรื่องนั้นก็ไม่สำคัญ หากเธอคิดว่าต้องรักกัน ไม่ต้องเอาใจใส่ กับชีวิตที่มันเป็นไป เรื่องไหนก็ไม่สำคัญ เพราะ
ใครที่สนใจนะครับสามารถติดตั้ง เครื่องเสียงชุดนี้ได้นะครับสอบถามได้เลยนะครับสังเกตนะฮะว่าของตัวเองเป็นตัวตะแกรงดำหรือเป็นตัวตะแกรงเงินถ้าเป็นตะแกรงดำก็ยก อัปเกรดระดับให้มันสูงกว่า Burmester หรือคันคันไหนที่เป็น Burmester เอ็ม จี มาจากโรงงานเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนออกแล้วใส่เครื่องเสียงพวกนี้เข้าไปได้เปลี่ยนแค่ชุดลำโพง แต่ใช้แอมเดิมได้นะครับก็จะ save งบ เสียงก็จะมาแบบแน่นๆเสียงก็จะมาคมชัดใสวิ้งแบบนี้เลย นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาครับ